สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ชุดสรุปหวยลาวพัฒนานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลทุกสูตรที่แอดมีนะคะ รวมทั้งสูตรล้านด้วยนะคะ ทุกคน โอ้ <laughs> แอดนอนรัดหัวคำค่ะ ปวดหัวค่ะ ตุบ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 เลยนะคะ ทรมานมากเลยเนาะ เวลาปวดหัวไมเกรนปวดหัวจะเสีย โอ้ย หูน้ำตาแตกเลยค่ะ มาช้าเลยนะคะ ขออภัยเลยนะคะ ทุกคน มาดึกมาดื่นเลยเนาะ ปกติก็จะลงสองทุ่มสามทุ่มอยู่แล้วนะคะ ทุกคนขออภัยเด้อ เอามาดูสูตรร้านก่อนนะคะ สูตรใหม่ก่อนเลยนะคะ แอดลืมสูตรไหนก็ขออภัยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพยายามสรุป เอ้ย สรุปให้ครบทุกสูตรนะคะ แล้วค่อยๆไล่ไปเนาะ สูตรร้านนะคะ สูตรร้านเป็นสูตรใหม่นางใช้สูตรเดียวกับสูตรฮานอยนะคะ เพราะว่า เอ่อมันชอบไปออกเอ่อสูตรฮานอยนะคะ มันชอบมาออกสูตรหวยลาวพัฒนาดีนักนะคะ นางก็เลยลองนะคะ ทดลองงวดแรกนะคะ ทดลองงวดแรกว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า โอ้ นางเข้าป่าเข้าดงเหลือเกินนะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่ก็หลุดยับเยินนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ เด่นนะคะหกเก้าสองนะคะทำเหมือนหวยฮานอยเดะเลยนะคะ สูตรเดียวกันเลยกับหวยฮานอยนะคะ แอดก็เอามาวินให้เหมือนเดิมนะคะ นางบอกปวดหัวปวดหัวว่าสันนางว่าเนาะ แอดก็เลยเออเออโอเคโอเคโอเค ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันนางก็ปวดหัวแหละค่ะ สูตรไม่เข้าเยอะนะคะ สูตรหลุดนะคะ ช่วงนี้สูตรนางหลุดเนาะหลุดก็ว่าหลุดอีหลีละค่ะ ก็เลยทำลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ เอ่อหกเก้าสองนะคะ นางของนางเด่นหกเก้าสองนะคะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ ฟันเม็ดเดียวไปที่สองนะคะ เอาแล้วครับ ฟันแล้วครับ ฟันเม็ดเดียวไปที่สองนะคะ ทุกคนนางทำสูตรหวยลาวพัฒนา เอ้ยนางทำสูตรเดียวกับหวยฮานอยเลยเนาะ เอามาดูตัวเน้นนะคะสองเก้าหกเก้านะคะสองเก้าหกเก้าหกสองสองห้านะคะ หกเก้าสองหกเก้าหนึ่งนะคะ อันนี้คือตัวเน้นนะคะหกแปดสองห้าเก้าสองนี่คือพวกจับคู่พวกนี้เนาะอันนี้แอดวินให้เองนะคะแอดเอาทำเหมือนหวยฮานอยเลยนะคะ สายฮานอยก็คงจะรู้นะคะ <laughs> เอฟ ซี ร้านบอกว่าปวดหัวนะคะแอดก็เลยว่าเออจัดมาโหลดเดี๋ยวเฮ็ดเอาเองว่าสัตว์แอดก็เลยจับทุกตัวทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่แอดมีเอ้ยที่นางมีนะคะ ไม่รู้ว่าครบทุกตัวไหมนะคะแอดก็ปวดหัวคือกันค่ะ หกเก้าสองหนึ่งสี่แปดห้านะคะหกเก้าสองหนึ่งสี่แปดห้า เอฟ ซี บอกวินมันเยอะไปนะคะ ถ้าวินเยอะไปนะคะ ทุกท่านตัดตัวที่ไม่ชอบออกเลยนะคะ ตัวที่แบบว่ามันติดดับกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆเยอะๆนะคะ ตัดออกนะคะ ตัดออกก็ระวังเนื้อตัดระวังออกนะคะหกเก้าสองหนึ่งสี่แปดห้านะคะ มาดูกันว่าวินนางจะเข้าไหมนะคะหกเก้าสองหนึ่งสี่แปดห้านะคะ เพราะว่าวินนางชอบเข้าหวยเอาหวยฮานอยมาออกหวยลาวดีนักนะคะเก้าห้าเก้าแปดนะคะห้าเก้าหนึ่งนะคะ ตัวเน้นนะคะห้าเก้าแปดนะคะ ตัวเน้นมีอยู่สี่คู่นะคะของนางนะคะโปรดอย่าถามแอดนะคะสองเม็ดเดียวทำไมมาตัวเน้นตัวนี้แอดกับบ่ฮู้ค่ะ โปรดอย่าถามแอดค่ะเจ้าของสูตรเขาเน้นมาแนวนี้เนาะแอดก็เขียนผิดเขียนถูกอยู่เขียนสลับกันอยู่บ่เฮ้ยนี่แหละค่ะมันมาแบบนี้นะคะแอดก็ให้แบบนี้แหละค่ะทุกคนเก้าหนึ่งนะคะห้าแปดสอง หกห้าห้าหกแปดนะคะหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งห้านะคะหกแปดหกสี่ห้านะคะตัวนี้นะคะตัวนี้น่าจะสลับกันกับตัวนี้นะคะนี่หกแปดหนึ่งเนาะนี่นะคะมันน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าเออเออเอาโหลดค่ะทุกคนแต่อย่าว่ากันเด้อค่ะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะคะเอาตามนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> เอาตามนี้แหละค่ะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะทั้งหน้าทั้งหลังปวดหัวกันตุบตับตุบตับอยู่ค่ะอ้าวต่อไปเลยนะคะต่อไปเลยก็เป็นสูตรนะคะสูตรหลักของเรานะคะสูตรหลักของเราปังมากนะคะงวดก่อนนี้ก็เข้าไปที่แปดหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะอาจจะยังไม่เห็นนะคะสูตรหลักของเรานะคะสูตรหลักของเราไปต่อเลยนะคะเข้าที่แปดหนึ่งนะคะมาดูกันงวดนี้ให้ตัวไหนนะคะแอดจะไปไวเลยนะคะทุกคนจะไม่มีย้อนหลังให้ดูแล้วนะคะแต่ว่าสูตรหลักนี้ย้อนหลังให้ดูหน่อยนะคะย่านอัดคลิปบ่จบค่ะปวดหัวเอานี่นะคะสูตรหลักนะคะไหลเก่าขึ้นเด่นนะคะทุกคนเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดเก้านะคะภาพเป็นวึบๆไม่เนาะทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้นะคะเอาช่างมันเถอะเจ็ดแปดเก้านะคะทุกคนเจ็ดแปดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะทุกคนนี่เลยตัวที่แอดติ๊กไว้คือตัวเน้นนะคะเจ็ดแปดแอดเอามาจากตรงนี้เลยนะคะเจ็ดแปดเอามาจากตรงนี้เนาะเจ็ดแปดนะคะทุกคนเจ็ดแปดเก้านะคะนี่เจ็ดแปดเนาะเม็ดเดียวนะคะแปดเก้า แปดหก เจ็ดเก้า เจ็ดหกนะคะพวกนี้เป็นเลขไหลเลยนะคะเป็นเลขไหลขึ้นมาให้มาดูในตารางนะคะตารางจับนะคะตารางเจ็ดแปดเก้า หกสองหนึ่งสามนะคะเจ็ดแปดเก้า หกสองหนึ่งสามนะคะเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดสาม เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองสามนะคะหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดสาม หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสามนะคะสามตัวจะแตกไหมแอดอู้โอกาสยากมากค่ะจะจับสามตัวได้นะคะทุกคนโอกาสยากมากนะคะเลขไหลของเรานะคะตอนนี้นะคะเรามาดูกันนะคะวันศุกร์นะคะตัวไหลตัวไหนจะขึ้นนะคะตัวนี้เป็นตัวยึดหลักแล้วนะคะเจ็ดแปดเก้านี่เป็นไหลยึดหลักแล้วนะคะแต่ว่ามีปัญหาสองไหลเนี่ยค่ะระหว่างสอง สาม สี่กับหนึ่ง ห้า เก้านะคะสอง สาม สี่ หนึ่ง ห้า เก้าใช้ได้เลยนะคะทุกคนใช้ได้เลยนะคะแอดจะตัดตัวใดตัวหนึ่งทิ้งนะคะอันนี้มันเป็นหนึ่งห้าเก้านี่เป็นของไหลไหลไหลเดือนธันวาคมนะคะแต่ว่าสอง สาม สี่นี่เป็นไหลมกราคมนะคะสงสัยจะได้เอาหนึ่งห้าเก้าทิ้งนะคะเอาสอง สาม สี่ไว้นะคะมกราคมค่ะมกราคมเป็นสอง สาม สี่นะคะนี่ของเดือนมกราคมอันนี้เป็นไหลเก่านะคะสูตรดั้งสูตรเดิมนะคะไหลเก่านะคะทุกคนอ่ะไปต่อกันเลยนะคะเด่นล่างนะคะเด่นล่าง เอาสูตรร้านแคปแล้วบอกค่ะอ่ะแคปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไปต่อเลยนะคะ สูตร อันนี้สูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ ให้ไปที่ศูนย์หนึ่งอาจารย์ฟันที่หนึ่งค่ะ ฟันที่หนึ่งนะคะศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้านะคะหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะคะทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ อาจารย์เน้นเน้นล่างนะคะ เน้นล่างกันบนนะคะ เน้นล่างกันบนฟันหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ อาจารย์ฟันหนึ่งเม็ดเดียวเลยนะคะแต่แอดคือมักศูนย์เฮ้ย ลื่นคู่ลื่นอาจารย์บ่แอดว้ายปวดหัวเธอ กินยาไปสองเม็ดนะคะสองเพิ่งจะเริ่มกินยานะคะ ทุกคน เอามาดูนะคะ สูตรล่างนะคะ เด่นล่าง เด่นล่าง หลักหน่วยหลักสิบนะคะหวยลาวพัฒนาเนาะเดี๋ยวเตเสียไปเฮ็ดเอาเด้อค่ะหนึ่งสี่สองสามนะคะหนึ่งสี่ห้าสองสามนะคะหนึ่งสี่ห้าสองสามเด่นล่างนะคะนี่เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติงวดก่อนนี่เข้าไปที่สามนะคะห้าสามค่ะทุกคนหนึ่งสี่ห้าสองสามนะคะหนึ่งสี่ห้าสองสามเอาแคปเลยค่ะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะหนึ่งสี่ห้าสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าแคปแล้วเนาะ แคปแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทุกคนลอยคอนะคะ แมนอยู่บ่บุ <laughs> เดาเอานะคะว่าทุกคนรอนะคะ อ้าวนี่นะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันงวดนี้ให้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้านะคะหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะเจ็ดแปดนะคะเจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้าค่ะ อันนี้คือหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันไม่มานะคะ แต่วันถ้ามันมาก็ตัวใครตัวมันนะคะ นี่เด้อสถิติค่ะ สถิติตามนี้เลยมีหลุดนะคะ มีหลุดนี่หลุดนะคะ งวดนี้หลุดนะคะ ทุกคนมีหลุดค่ะหนึ่งงวดนะคะ เอ่อ ยี่สิบงวดนะคะยี่สิบงวดหลุดไปหนึ่งงวดอ๋อยี่สิบเอ็ดงวดนะคะ หลุดไปหนึ่งงวดแล้วนะคะ ทุกคน โอ้สิไดีขึ้นหน้าไม่แล้วตัวนี้ค่ะ หน้านี้ก็ไม่เป็นระเบียบหน่อยนะคะ กว่าจะได้สูตรนี้มานะคะ ก็ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี แนะนำนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ เอฟ ซี แนะนำนะคะ เป็นสูตรที่ เอฟ ซี สังเกตนะคะ เป็น เอฟ ซี สังเกตแอดก็เลยเอามาต่อยอดให้ทุกคนดูนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ เอฟ ซี สังเกตเพิ่นว่าโอ้ยขอในหน้าหลักร้อยว่าซั่น หลักร้อยยังไงหลักร้อยแปลงร่างนะคะ เป็นเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่เด้อนี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ นี่เป็นสถิติให้ดูนะคะ ทุกคน ไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อกันเลยเลขดับเดี๋ยวลืมอีกนะคะ เอา เลขดับนี่ เดี๋ยวลืมอีกเอาให้เบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวนะคะอ่า สูตรนี้นะคะ สงสัยจะดับไม่อยู่แล้วนะคะเก้านะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรดั้งเดิมให้ไปที่ห้าเก้าค่ะ ทุกคนสูตรดั้งเดิมสูตรในตำนานหน่วยเริ่มเด้งแล้วนะคะ เด้งดึงดังดึงดังเลยนะคะหนึ่งห้านะคะ เด้งเลยค่ะ สูตรดั้งเดิมเอาสายสูตรดั้งเดิมสูตรเก่าสูตรในตำนานของแอดนะคะ สูตรสมัยเป็นสาวนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ใช้แล้วนะคะ สูตรนี้ให้ไปที่ห้าเก้า ห้าเก้านี่ชนกับเด่นหนึ่งห้าเก้าเลยนะคะ แล้วก็ชนกับเก้าโอ้สองสองเด่นสองไหลเลยนะคะ ไหลของเรานะคะ เอาไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยก็จะเป็นอ่าให้ดูเลขดับก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวลืมค่ะ เลขดับเดี๋ยวลืมนะคะ ย้ำเน้นและย้ำนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ มันชนเด่นแน่นอนละค่ะ เพราะว่าไหลของเราก็ หนึ่งห้าเก้านะคะ ไหลของเราก็หนึ่งห้าเก้านะคะ แล้วก็เจ็ดแปดเก้านะคะ มันชนแน่นอนค่ะ ทุกคนเลือกเก้าไว้ก่อนเลยนะคะ จะดับอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแอดไม่ตัดทิ้งแน่นอน ส่วนตัวแอดไม่ชอบเลขดับนะคะ ส่วนตัวแอดไม่ชอบเลขดับ ใครชอบก็จัดโลดค่ะ ดับเก้านะคะ ให้ดูแล้วเด้อ อุ้ยแอดปวดหัวแห้งค่ะ เดี๋ยวฝ่าวอัดคลิปกันค่ะ มันสิอัดบ่แล้วอ่านี่นะคะสิอันอันนี้เป็น เป็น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 ไอ้นี่นะคะ อันนี้เป็นเป็น เป็นสูตรใหม่ <laughs> มือสั่น มือสั่น ปวดหัว เป็นสูตรใหม่นะคะ ทุกคนเป็นสูตรใหม่นะคะ ไม่รู้จะผ่านไปได้ด้วยดีไหมนะคะ สูตรใหม่นะคะ ห่วยอยู่ซื่อๆเนี่ยนะอันกล้องนี่ก็ได้ นี่นะคะ สูตรงบน้อยให้ไปที่สี่นะคะ ทุกคน ให้ไปที่สี่ค่ะ ทุกคน เฮ้ย มือ <laughs> มือสั่นปวดหัวแหง ตึบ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 อยู่ เอานี่นะคะสี่นะคะ ทุกคน สูตรเก่าให้อะไรนะคะ เอฟ ซี ถามเนาะนี่เนาะเห็นกันอยู่บ่เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดวงกลมให้ แอดก็เขียนให้อยู่เด้ เฮ้ยหัวจักน้ำมงน้ำมูก สงสัยสิเป็นไข้บ่จักหนาวหลายค่ะ หนาวมาหลายมื้อเด้อ นี่นะคะ ทุกท่านไม่ใช่จะมาสูตรเก่าเต็มๆบ่นะคะ นี่เด้อสูตรเก่าให้เก้านะคะสามเก้าศูนย์นะคะ สูตรเก่านะคะ ให้เก้าสามเก้าศูนย์นี่คือตัวงบน้อยของสูตรเก่านะคะ นี่สูตรเก่าเห็นไหมคะ อันนี้คือสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ให้สี่นะคะสี่เม็ดเดียวสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามค่ะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ในเมื่อไหนๆมันก็หลุดนะคะ เน้นๆเลยนะคะสี่สองค่ะ ทุกคนอัดเน้นๆมันสีมาบอแล้วเฮ้ยสี่สอง หมดหรือยังคะ เอานี่เด้องบหน่อยค่ะ เอาเบิ่งกันไปค่ะ เบิ่งกันไปเด้อ เอานี่ตามนี้นะคะ ทุกคน ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็มันสิหมดจังไดเฮ้ยสูตรยี่สิบห้าคู่ว่าในเบิ่งอยู่ ล่างดูแล้วนะคะยี่สิบห้าคู่นะคะ สูตรยี่สิบห้าคู่นะคะ แอดตัดนะคะ แอดใช้ แอดใช้นะคะ สูตรยี่สิบห้าคู่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอ้ยหายใจบ่ออก ดูวุ่นวายหน่อยนะคะทุกคน <laughs> ชุดเต็มบนล่างเนาะ ชุดเต็มบนล่างนะคะ แบ่งปันกันค่ะทุกคนผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อกลับนำจะตัดเอาแล้วก็กลับนะคะ ก็ขอให้มันเข้านะคะ ขอให้มันเข้าอีกทุกคนเอ้ยสูตรก็เป็นตะยานค่ะ นี่นะคะแอดใช้แอดใช้มันไม่มีแปดนะคะ ในนี้มันไม่มีแปดเนาะในนี้มันไม่มีแปดแอดใช้เก้าหกเจ็ดตัดนะคะ นี่เนาะแอดใช้เก้าหกเจ็ดตัดนะคะ ทุกคนสูตรยี่สิบห้าคู่ใช้เก้าหกเจ็ดตัดนะคะไอชุดที่วงกลมไว้นะคะวงกลมไว้เป็นเลขทำมาหากินของแอดนะคะเลขทำมาหากินแอดแอดก็เลยวงกลมไว้นะคะหลายหลายท่านนะคะก็อยากเห็นเลขทำมาหากินเนาะ เอฟ ซี เขามาใหม่คุณบ่ท่านได้เห็นเอาเดี๋ยวแอดหาก็ค่ะนี่นะคะส่วนมากนะคะแอดจะไปเลขตัวเองนะคะช่วงนี้นะคะหวยมันก็สิมาตระกูลนี่ตัวมันเดมาแล้วเนาะนี่นะคะทั้งหวยไทยหวยลาวพัฒนาพรุ่งนี้ละค่ะนี่จัดหนักจัดเต็มนะคะอันนี้เป็นเลขทำมาหากินเลขส่วนตัวเลขบ้านเลขรถเลขอายุนะคะโอ้ยก็เริ่มเล่นหวยมาตั้งแต่เท่าไหร่นะคะก็เริ่มเอาอายุตัวเองมาเล่นนะคะทุกคน จนจนถึงนี่ต้องเพิ่มสามเจ็ดเข้าไปนะคะต้องเพิ่มสามเจ็ดเพราะอายุมันย่างสามสิบเจ็ดนะคะแต่ว่าแอดบ่ทันได้เขียนค่ะ รับไม่ได้ค่ะทุกคนรับไม่ได้ ต้องที่จริงต้องเพิ่มสามเจ็ดเข้าไปนะคะเอาเพิ่มเข้าไปโหลดให้มันแล้วซะ ก็นี่แหละค่ะเลขทำมาหากินตัวเองนะคะมันอยู่ในตระกูลนี้แหละค่ะทุกคนมันอยู่ในตระกูลสามอยู่นะคะนี่แหละค่ะสามตัวก็ตามนี้เลยนะคะใครชอบด้วยก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะนี่น้องงวดก่อนนี่ก็ได้ทั้งสามห้าแล้วก็แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่ง เอฟ ซี เพิ่นแปลให้ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นแปลให้เนาะอัน หวยอันนอนอีหยังนี่แหละค่ะเพิ่นแปลให้เนาะ แอดก็นี่แหละค่ะนอนก็แปลว่าหนึ่งนี่แหละค่ะก็ตามเลขฝันตัวเองนะคะตามเลขฝันตัวเองบ้างเลขทำมาหากินนะคะรู้สึกว่าจะมากระหน่ำเลยนะคะสามสามแล้วก็มาสามห้านะคะ เอานี่แหละค่ะเหลือแถวนี้แหละค่ะมันจะมาตัวไหนนะคะมันต้องออกเลยมืออื่น ทั้งหวยไทยหวยลาวพัฒนานะคะ บ่ขอหยังไรค่ะขอเลขทำมาหากินตัวเองนี่แหละค่ะ เอานี่เนาะให้ดูครบหรือยังคะ สถิตินะคะสถิติอันนี้ให้ดูแล้วนะคะเลขไหลให้ดูแล้วเลขดับให้ดูแล้วนะคะอ่าสถิตินะคะสถิติเนาะ สถิติวันศุกร์นะคะสถิติวันศุกร์สถิตินี่พลาดไม่ได้เลยนะคะสถิตินี่ช่วยได้เยอะเลยนะคะหลักลงหลักร้อย นี่นะคะทุกคนนี่นะคะ หลักลงหลักร้อยนะคะหลักลงหลักร้อยเด้อตามนี้เด้อค่ะทุกคนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะผิดพลาดตรงไหนนะคะแอดขออภัยนะคะทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะวาจาจับจ้วงล่วงเกินตรงไหนก็ขออภัยนะคะแอดขอให้ทุกท่านนะคะที่ติดตามช่องปุ๋ยพารวยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะคะมั่งมีสีสุขมีกินนะคะเงินเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีและตลอดไปโอ้ขออภัยเด้อค่ะน้ำมูกสิไหล <laughs> น้ำมูกจะไหลค่ะสงสัยจะไม่สบายทุกคนเอ้ยนี่ระบบมันเริ่มเกิดจากนี่นะคะทุกคนอากาศเย็นหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศอันนี้ก็รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนรักษาสุขภาพกันอย่าสิว่าเจ้าของแข็งแรงค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ บางท่านก็แพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝุ่นเฟินเยอะนะคะ ทุกวันนี้เนาะบ่คือสมัยตะกี้เด้ เอานี่แหละค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถ้าแอดลืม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 อะไรนะคะ บอกได้เลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจลืมนะทุกคน บางทีมันก็หลายสูตรเกินนะคะ แอดกับสมองแอดกับรับบ่ไหวคือกันค่ะ ลืมค่ะ เอาชุดสรุปนะคะ ไม่มีอะไรน่าผิดพลาดนะคะ ห่วย ยี่สิบห้าคู่แล้วนะคะ เม็ดเดียวลงไปแล้วนะคะ เอาให้ดูอันนี้นานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ลงคลิปนะคะ อันนี้ไม่ได้ลงคลิปทุกคน <gasps> หายใจบ่ออก ขออภัยค่ะเด้อ นี่ค่ะทุกคนเด้อค่ะ นี่เด้อ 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 นี่เด้อค่ะ ทุกคนเด้อ ให้โชคให้มานให้มั่งให้มีว่าซั่น ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี <laughs> เอาเขาร้องเพลงเด้เด้อครับพี่น้องว่าซั่นโอ๊ยติดลิขสิทธิ์บ่นี่ ตายบ่ข่อยบาดนี้ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีกินมีใช้ตลอดปีและตลอดไป หกแปด นะคะ โอ้ย แอดนี่อยากให้ เอฟ ซี ส่องนี่รวยรวยรวยกว่าแอดพุ่นค่ะ ว้าย แอดบ่ถือบ่เป็นหยังว่าแต่ เอฟ ซี ถือแอดกรีดได้ค่ะ <laughs> เรามีความสามารถพิเศษนะคะ เอฟ ซี ถือแอดก็กรีดได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเด้อเลขนอนนั่นแอดฝันว่าแอดตายนะคะ แอดตายอายุแอดนี่ก็สามหกย่างสามเจ็ดนะคะ มันตรงมาแน่นอนแอดฝันว่าแอดตาย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ